สวัสดีครับ ผมนายธีรวุฒิ ศรีชารู เลขที่11 ม.6/13 งานชิ้นที่1เรื่อง องค์ประกอบและโครงสร้างของประชากร ประชากรหมายถึง การศึกษาประชากรในถิ่นต่างๆ โดยพิจารณาถึงสภาพภูมิศาสตร์ที่เกี่ยวข้องหรือมีผลต่อความเป็นอยู่ของประชากรนั้นๆ ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน พ.ศ. 2542 ให้ความหมายของประชากรว่า หมู่พลเมืองหมู่คน องค์ประกอบประชากร 1. อายุ เป็นคุณลักษณะของประชากร ลักษณะหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาของการมีชีวิตอยู่หรือตามวัยอายุของประชากร โดยปกติแบ่งประชากรทั้งออกเป็นกลุ่มๆ
ทั้งหมด
ตามหมวดอายุ ซึ่งหากพิจารณากว้างๆ จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มคือ ประชากรวัยเด็ก อายุ 1 ขวบถึง 14 ปี ประชากรวัยแรงงานอายุ 15-59 ปี หรือบางประเทศอายุ 15-64 ปี และประชากรวัยชรา 60 ปีขึ้นไป บางประเทศ 65 ปีขึ้นไป 2. เพศ ประชากรประกอบด้วย2เพศ คือเพศหญิงและเพศชาย ในสัดส่วนที่สมดุลกัน ซึ่งในการกำหนดให้เป็นอย่างนั้นย่อมทำได้ยาก เนื่องจากบางประเทศมีค่านิยม
ขนบธรรมเนียม ขนบธรรมเนียม
ขนบธรรมเนียมในการมีบุตรที่ต่างกัน นอกจากนี้ยังมีการย้ายเข้าย้ายออกพื้นที่นั้นๆ และเกิดภาวะสงคราม ซึ่งทำให้สัดส่วนระหว่างเพศต่างกัน ทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับเพศเกิดความคลาดเคลื่อน องค์ประกอบด้านเพศมีผลโดยตรงต่ออัตราการเกิด อัตราการตายและอัตราสมรส นอกจากนั้นความไม่สมดุลระหว่างเพศยังส่งผลกระทบต่อ การประกอบอาชีพอย่างรายได้ การศึกษา ปัญหาสังคม และปัญหาอาชญากรรม โดยทั่วไปสัดส่วนเพศชายต่อเพศหญิงมีความแตกต่างกันตามวัย เช่น เด็กแรกเกิดจะพบว่าเพศชายมากกว่าเพศหญิง เมื่อถึงวัยกลางทั้งสองเพศจะมีสัดส่วนเท่ากัน และในวัยชราเพศหญิงจะมากกว่าเพศชาย การวัดองค์ประกอบทางเพศมักจะใช้อัตราส่วน ซึ่งเป็นจำนวนประชากรเพศชายต่อ
เพศ หญิง
ประชากรเพศหญิง100 คน
ในพื้นที่หนึ่ง
ในพื้นที่หนึ่ง
คำนวณสูตร
คำนวณจากสูตรได้ดังนี้ อัตราส่วนเพศ
ส่วนเพศ เท่ากับ
เท่ากับ number of race
แมว
of male
ส่วน
ส่วน number of
ฟีเมล
female คูณ100
3
3สถานภาพการสมรส สถานภาพสมรสหมายถึง ลักษณะการเครื่องเรือน
ของครองเรือน
ครองเรือนจำแนกได้ 5 ประเภท ได้แก่ โสด สมรส ม่าย หย่า และแยกกันอยู่ สถานภาพสมรสของประชากรทำให้ทราบแนวโน้มของการอยู่อาศัย อาชีพและรายได้ของ